สิ่งนนี้คือบทเรียนของคนรุ่นใหม่ที่ขาดประสบการณ์ขาดความรู้นะครับแต่คนรุ่นใหม่ก็เลือกเลือกเข้าไปสิ่งที่เกิดขึ้นในต่างประเทศคือหายนะในประเทศไทยก็กำลังเกิดชิปขึ้นมาทุก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของก้าวไก่ฮะบางค,คนสงสัยว่าก้าวไก่หายไปไหนทำไมไม่เห็นการเคลื่อนไหวเลยไปดูกลยุทธ์ของทางฝั่งก้าวไก่กันผมเกรงใจท่านประธานเพราะผมรักท่านประธานผมไม่อยากให้ท่านประธานโดนอะไรไปมากกว่าน,นี้ผมมอ,องยังไงมันไม่ใช่ สักอีแบบพระราชทานอาจจะตรงนั้นนะครับด้วยความขอรพเพื่อเป็นกลางเพื่อแก้ปัญหานี้ซะให้เป็นปัญหาส่วนรวมก็มาถกเรื่องนี้โดยคณะกรรมการด้วยความรพอย่างยิ่งครับผมว่าเราอยากใช้เวลาเรื่องนี้เลยนะครับก็ผมอยู่ในการประชุมสมัยที่แล้วนะครับก็มีการพูดคุยกันเรื่องเครื่องแต่งกายพอสมควรแล้วก็เป็นแนวปฏิบัติที่ปฏิบัติกันมานะครับผมเองก็ เคารพทุกท่านนะครับถ้าไม่สบายใจยังไงเดี๋ยวผมแต่งตัวให้ดีขึ้นได้แต่ผมยืนยันครับผมแต่งตัวถูกต้องตามระเบียบของสภาทุประการนะครับท่านประกลบริษัท้วงเหรอครับคือสมาชิกครับผมไม่อยากใช้เวลาเรื่องนี้แล้วนะครับผมคิดว่ายังไงข้อเสนอของท่านอดีศรผมจะรับไปนะครับว่าเราจะมีความชัดเจนในเรื่องของข้อบังคับเรื่องนี้ให้ดีขึ้น นะครับแล้วก็อย่างไรก็ดีครับผมก็ให้เกียรติสมาชิกทุกท่านที่แต่งตัวหลากหลายมากนะครับวันนี้ถ้าเอาสากลนิยมกันจริงๆเนี่ยหลายท่านก็คงจะไม่ผ่านนะครับถ้าใช้มาตรฐานแบบเดิมนะครับแต่ตอนนี้ผมคิดว่าเราเข้าสู่เรื่องเนื้อหาการประชุมเลยนะครับส่วนเรื่องของระเบียบต่างๆนั้นผมจะนําไปพิจารณาแล้วก็ปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นนะครับหมอ,อองนะฮะหรือบางคนเรียกว่าหมอหมาเนี่ย นะซึ่งตอนนี้ก็ปรากฏว่าได้ฉายาว่าท่านรองหมูกระทนะเนี่ยนก็ปรากฏว่าตอนนี้ก็โดนสมาชิกของทางฝั่งเพื่อไทยเล่นงานในเรื่องของการแต่งกายนะแต่งกายไม่ถูกระเบียบของสภานะฮะเข้ามาทำการประชุมสภาสมาชิกก็ไม่พอใจฮะก็โวยวายนะฮะ ก็เลยเป็นที่มาของการโดนอีกรอบนึงก่อนหน้านั้นก็โดนเล่นงานว่ารองประธานหมูกระทะนะครับประเด็นที่น่าสนใจคือในส่วนของก้าวไกลตอนนี้ต้องได้เป็นฝ่ายค้านพอเป็นฝ่ายค้านสิ่งที่ตามมาของก้าวไกลนะครับก็คือจะต้องเป็นผู้นำฝ่ายค้านแต่ตอนนี้ฮนะก้าวไกลก็บอกว่าจะ ไม่เป็นผู้นําฝ่ายค้านแต่จะเป็นฝ่ายค้านเฉยๆจะไม่รับตําแหน่งผู้นําฝ่ายค้านนะเพราะรับตําแหน่งผู้นําฝ่ายค้านแล้วจะทําให้เขาไม่ได้อะไรเลยนั่นก็รวมถึงรองประธานสภาจะต้องลาออกด้วยสิ่งที่เราเห็นตอนนี้เราคงเห็นชัดเจนนะฮะก็มาตั้งคำถามว่าเป็นพรรคการเมืองที่ชนะอันดับหนึ่งนะฮะ แต่ทําไมไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลซึ่งที่ผ่านมาในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาพักเพื่อไทยก็เป็นพักการเมืองที่มีการจัดตั้งอันดับหนึ่งก็ไม่ได้จัดตั้งรัฐบ,บาลเช่นกันในรัฐมนูลนะครับได้เขียนไม่าชัดเจนฮะไม่ใช่ให้พักที่จัดตั้งอันดับหนึ่งนะครับเป็นผู้จัดตั้งรัฐบ,บาลแต่ในรัฐมนูลเขียนว่าให้ พักการเมืองที่สามารถรวบรวมเสียงได้มากเกินกึ่งหนึ่งให้เป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลได้นะครับและก็ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยพักพลังประชารัฐเป็นพักอันดับที่สองหลังจากที่เพื่อไทยไม่สามารถรวบรวมเสียงได้แต่ทางฝั่ง,พล,งพลังประชารัฐเนี่ยสามารถรวบรวมเสียงได้จึงเป็นที่มาการเป็นนายกคลมรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับวาทกรรมที่ก้าวไกลเอามาใช้ก็บอกอะไรก็ไม่ได้เป็นพักเสียงข้างมากอันดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้อะไรเลยรัฐบาลก็ตังไม่ได้เหลือแต่รองประธานสภานะร,รองประธานสภาเนี่ยก็จะไม่ยอมละนะจะไม่เป็นประธานสภาละพิทาก็ถูกสั่งพักการทำงานตกลงมาจะยังไงกันแนะ่เราได้เห็นพฤติกรรมนะของนักการเมืองที่อ้างว่าเป็นคนรุ่นใหม่โน่นนี่นั่น สุดท้ายเข้ามาก็เพื่อผลประโยชน์นะครับตอนนี้มีการเลือกตั้งซ่อมที่รยองก็เกิดจากก้าวไกลเอากาดของ Vivo นะฮะคือกาดของกลุ่มมอบสามนิ้วเนี่ยมาเป็นสอสอปรากฏว่าได้เป็นเข้ามาเป็นบุคคลที่ขาดคุณสมบัติ ซึ่งกกตอบอกว่าอยู่ระหว่างการดําเนินการที่จะดำเนินคดีตามมาตรา15 151รู้อยู่แล้วว่าเป็นบุคคลที่ขาดคุณสมบัตินะครับแล้วยังมาลงสมัครเลือกตั้งนะครับย่อมโดนดําเนินคดีตามกฎหมายมีโทษจําคุก1-10ปีแล้วก็มีการปรับด้วยไม่เกิน3 0 0 0 0นหรือทั้งจําทั้งปรับไม่จบแค่นี้ฮะคนรับรองอย่างพี่ทาเนี่ย นะอยู่ที่ว่าคำร้องคณะกรรมการการเลือกตั้งจะเอาผิดด้วยหรือไม่เพราะไม่มีการตรวจสอบประวัติให้แล้วเสร็จก่อนจึงมีการดำเนินการนะครับในเรื่องนี้นะครับแต่เขาแก้เกมแทนที่ว่าจะให้กะกะตชี้เขารีบให้ลาออกแล้วจัดให้มีการเลือกตั้งซ้อแล้วหวังว่าเขาจะได้รักษาเสียงคะแนนเสียงตรงนี้ไว้เห็นไหมฮะสิ่งที่เห็นก็คือว่า เก้าไกลก็กลังทําเรื่องอะไรอ้างประชาชนแต่สุดท้ายเขากําลังท <im> ําเรื่องผลประโยชน์ล้วนๆเลยนะครับผลประโยชน์ของพรรคการเมืองซึ่งมีเจ้าของนะครับที่สําคัญไปมากกว่านั้นนะครับก่อนหน้านี้ก็มีสสของเขาฮะก่อเรื่องก่อราวมีเรื่องมีราวทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นแล้วก็มีอีกหลายกรณีล่าสุดก็หมออองเนี่ยนะนะแต่งกายชุดคอจีบเนี่ยไปเป็น ทำหน้าที่เป็นประธานสภาซึ่งก็โดนทักท้วงโดนต่อว่าสิ่งเหล่าน,นี้กำลังเกิดขึ้นคนรุ่นใหม่กำลังสร้างปัญหาและความไม่รู้เท่าทันทางการเมืองความที่ไม่เคารพกติกานะครับเอาทุกอย่างพยายามจะทำทุกอย่างกำลังมีผลสะท้อนย้อนกลับก้าวไก่ซึ่งที่ผ่านมาคนรุ่นใหม่และเป็นประวัติศาสตร์นะครับในประเทศฝรั่งเศสคือเอ็มมานูเอลมากร นะครับตอนนี้ก็ประเทศเกิดการเจรจนเกิดการกลัวหันติดต่อกันมาหลายปีนะครับได้เป็นประธานาธิบดีเพราะคนดีหน้าตาหลอ่อนะครับอีกประเทศหนึ่งที่น่าสนใจคือยูเครนนะครับยูเครนก็ปรากฏว่านําประเทศก้าสู่สงครามทั้งที่ก่อนเลือกตั้งก็ประกาศว่าจะไม่นําประเทศเข้าสู่สงครามแน่นอนต่อต้านสงครามแต่สุดท้ายเป็นคนนําประเทศ เข้าสู่สงครามและก็ปรากฏว่าทําให้คนยูเกรนได้รับบาดเจ็บล้มตายทรัพย์สินของยูเครนได้รับความเสียหายเศรษฐกิจกสังคมการเมืองนะครับล้มละลายอย่างมหาศาลเลยทีเดียวสิ่งอันนี้คือบทเรียนของคนรุ่นใหม่ที่ขาดประสบการณ์ขาดความรู้นะครับแต่คนรุ่นใหม่ก็เลือกเลือกเข้าไปสิ่งที่เกิดขึ้นในต่างประเทศคือหายนะในประเทศไทยก็กำลังเกิดชิป ขึ้นมาทุกวันขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเตอศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ คำน้อยมีได้เคยมีปริปากเรื่องลำบากรั้งอยู่ในใจทั้งสิน้นทรงปิดทองหลังพระเป็นอาจ,จินมิเคยสิ้น ปายของพระราชาที่สืบสาน ใครจะอ่านได้ลึกถึงเพียงใดท่านทรงงานได้บรรคงเวลาใดไม่มีความทุกข์ใด ให้มันข้าพวงไทยพร้อมกันจะรวมสู่สด็จท่งสิ่งใดจะคอเฝ้าดูและจะอยู่เบื้องหลังพระปลิดสุดดังและจะร้อง